ต้มแซ่บนะจ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ต้มอีหยังเนี่ยพ่อสร้าง
ต้มเครื่องใน อันนี้เอ็นแก้ว
จ้า โอ้เอ็นแก้ว
อันนี้ม้าม อันนี้อันข้าหน้า อ้วนปากน้ำ อันนี้ข้าหน้า อันนี้คู่สา <laughs>
ซอยเป็นชิ้น แวะมากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะจ้ามื้อนี้พ่อสร้างนนท์เราเฮ็ด ต้ม เครื่องในงัว
ครับ แม่น
สู่กิน แล้วก็สิเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มขมติ แจ่วขมจ้าพอซอยแล้วแล้วก็เอาใส่หม้อไว้เถอะ แล้วก็ไปอุ่นอีกติพ่อสร้าง
แม่นต้ม
อันนี้คือเราต้มมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่น มันเย็นเราต้องไปอุ่นไหม
เฮ็ดหลายๆซะแล้วก็กินบ่เบิดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กินสองเท่า อันบรรดาลูกๆเขาก็บ่กินนำดอกจ้ะพี่น้อง
อันนี้ม้าม
อันนี้ม้าม
ครับอันนี้ม้าม อันนี้คูสา
อันนี้คูสา บ้านอยู่ใกล้ทางก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงดังอยู่บึนๆ จ้ะ เอาตกลงแล้วก็ซิมใช่ไหมนั่น <laughs> อ้าวซิมบัดนี้ ต้มเปื่อยพอดีจ้ะพี่น้อง
อันนี้เอ็นแก้วครับเนี่ยเขาเอิ้นเอ็นแก้วเนี่ย
อันนี้เอ็นแก้วจ้ะ เอ็นแก้วพะนะ
ว่าน่ะ เบิ่งเอ็นแก้วมันจะกินว่ามื้อเจ้าว่ามันจะแซ่บบ่
เขาเจ้าว่าอันเอียงเนาะก็ไปจับเบิ่ง อันเดียวว่าซั่น ว่าสิซื้อมาให้เจ้าต้มอยู่เขาก็เลยบ่ซื้อ
ตัวเดียวอันเดียว
เออตัวเดียวอันเดียว นี่จ้ะอันนี้มันเอ็นแก้วเนาะจ้ะพี่น้อง
ยำกึดๆดีจะได้หนึ่ง
จ้าบัดนี้หั่นแล้วอันซอยแล้วแล้วเนาะจ้ะก็เทใส่หม้อ
ครับ
เลยจ้า ต้มแซ่บ จ้า ฟดอุกๆอยู่พี่น้อง กำลังเปื่อยพอดีเนาะจ้า อันนี้สิเป็นดีเนาะจ้า ดีขม เอาพริกผงใส่ลงไป ข้าวคั่ว น้ำปลา เฮ็ดแจ่วเนาะจ้าเฮ็ดแจ่วขม แป้งนัวใส่ลงไปจ้า บัดนี้เราก็สิตักเอาน้ำนะจ้าน้ำซุป มาใส่ ใส่ลงไป เฮ็ดแจ่วขมจ้ะพี่น้องเสียงฝนเด้อจ้า เสียงฝนตกนะคะ ฝนตกแห้งแห้งจ้ะพี่น้องขอนแก่นบัดนี้เราก็สิใส่หอมลงไป จ้ะใส่หอมลงไป แจ่วขม ต้มแซ่บ จ้า หอมห่วยๆจ้ะพี่น้อง แซ่บมากจ้า แจ่วขม แจ่วขมต้มแซ่บจ้ะพี่น้อง จ้านี่ก็สิเป็นตำมะกอจ้าแจ่วขม กินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้า แซ่บแซ่บจ้าเฮ็ดเองเด้อจ้านี่ แจ่วขมต้มแซ่บ อันนี้มันต้มแซ่บเนาะจ้า เอ็น ตำมะกอง ข่าอ่อนจ้ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ อันนี้สิเป็นปูน หมากสะตอ แกะบ่ได้พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ฮะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อิ่มแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ